แค่เซตนี้รถคุณก็เปลี่ยนไปเหมือนคนละคันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพบกับคันข้างหลังครับเป็นการติดตั้งนะครับตัว Z-Link พร้อมกับเปลี่ยนโช้คอัพนะครับจาก YS คันนี้นะครับก็คือIsuzu D-Max ตัว Highlander นะครับเป็นตัว สูงขับ 2 ครับ หน้าตาเป็นยังไงแล้วบ้างเดี๋ยวเราพามาชมกันครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเป็นผู้รับเหมาครับก็ใช้งานทั่วไป แล้วก็ตกแต่งบ้างมีใส่ roll bar มีใส่กันชนหน้า แล้วก็มีใส่ล้อสไตล์ออฟโรดครับ ก็มีบรรทุกคนงานแล้วก็บรรทุกของบ้างครับปนๆกันไป วันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งตัว Z-Link นะครับ เป็นแบบ เซตนี้เลยครับ เซตนี้นะครับประกอบไปด้วย ตัวแขนนะครับ Z-Link รุ่นวุฒยานะครับ สีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวโช้คครับโช้คเป็นโช้ค YS ตัว DG พัด สีขาวแดงครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับ compression ได้ 7 ระดับก็คือปรับจากตัวใต้ด้านล่างโช้คนะครับนี่เป็นตัวปรับหมุนซ้ายนิ่มครับหมุนขวาแข็งสำหรับใครใช้เซตนี้นะครับ หรือทั่วไปก็จะปรับกันประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้นะครับเข้าไปในคันนี้ มาดูกันว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไง ล้อนะครับเป็นล้อจาก Cosmic นะครับ เป็นแนวสไตล์ออฟโรดหน่อยจับกับยางเนี่ยครับ Raptor AT จาก Cosmic เช่นกันมาทั้งเซ็ต ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็ยังเดิมเนาะเดิมเดิมหมดเลย นี่จะเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งอย่างที่บอกลูกค้าเปลี่ยนแค่ล้อยางครับ ใส่ roll bar ด้านบนแล้วก็กันชนหน้านะครับ แบบเล็กๆมา คันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วก็จะมีแหนบสปริง2แผ่นครับแล้วก็แหนบบรรทุก1แผ่น จริงๆตัวนี้แต่อย่างที่บอกครับมันได้เรื่องความนุ่มนะแต่ว่ามันจะแข็งด้วยโช้คอัพ ใครใช้รุ่นนี้อยู่รู้สึกว่ามันแข็งเกินไปลองอัปเกรดโช้คอัพดูครับ แต่ถ้าพอมันนิ่มเกินไปก็ใส่ Z-Link ครับ จบ อย่างที่บอกครับตัวนี้มันเป็นตัวแหนบน้อยเนาะผมลองโยกด้วยมือเนี่ยขอมือของพ่อยนะครับ โยก เอาเข้าจริงแทบไม่ลงเหมือนกันนะ พอการไม่ลงพวกนี้ครับจริงๆมันไม่ได้แข็งด้วยแหนบนะมันแข็งด้วยโช้คเดี๋ยวเราจะมาลองถอดโช้คกันครับว่ามันเป็นยังไง
ในการติดตั้งนะครับ เราก็จะถอดยางอะไหล่ออกก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงาน เมื่อถอดยางอะไหล่แล้วครับ นี่ช่วงล่างเดิมๆตอนนี้ก่อนจะจัดการปรับปรุงครับ
ตอนนี้นะครับก็เริ่มจากการรื้อด้านหน้านะครับ เพื่อจะเปลี่ยนโช้คอัพใหม่นะครับ โดยที่เราใช้สปริงเดิมนะครับ ดูความใหม่ เบรกยังดำอยู่เลยครับ แล้วก็ คาลิปเปอร์เบรก ยังสีออกเทาๆ ยังสวยอยู่เลย เอ๊ะ หรือลูกค้าทำสี อันนี้ผมไม่แน่ใจ
จากนั้นนะครับก็เอาสปริงครับเดิมแล้วก็โช้คใหม่ครับประกอบเข้ากับตัวรถคันนี้นะครับ เรามีแหวนรองดันความสูงขึ้นมาด้วยครับ
สำหรับด้านหน้านะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมมา ลูกค้าบอกว่าคันนี้นะครับหน้ามันทิ่มเกินไป วันนี้เปลี่ยนโช้คทั้งทีก็เซตใหม่นะครับ อันนี้เราไม่ได้ลองก้อนนะครับเห็นไหมครับไม่มีก้อนรอง แต่ก็ดันความสูงขึ้นได้ประมาณนิ้วกว่าๆครับ
จากนั้นนะครับเราก็มาถอดโช้คอัพเดิมด้านหลังนะครับ แล้วเราก็มาลองโยกกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมฮะ ลงแบบง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงเลยครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ตอนที่มีโช้คอยู่ กับตอนที่ไม่มีโช้คเห็นไหมฮะความแข็งมันมาจากโช้คอัพครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งตัวโช้คนะครับเข้าไปแทนที่กับของเดิมแล้ว แล้วก็จะมีการปรับจูนโช้คอีกทีนึงตอนที่ทดสอบนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวจับแขนนะครับ ด้านขวา พร้อมกับตัวจับแขนด้านซ้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะขึ้นแขนเพื่อเทียบสร้างตำแหน่งจุดเชื่อมบริเวณกลางเพลานะครับ
เมื่อได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสร้างหมุดเชื่อมบริเวณเพลานะครับ และทำฉากรับแรงนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรง จากนั้นนะครับก็เคลียร์พื้นที่และทำความสะอาดตัวผิวงานเชื่อมนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการต่อไปก็คือการทำสีกันสนิมนะครับ เพื่อไม่ให้สนิมนะครับเกิดขึ้นบริเวณที่เราสร้างขึ้นมาครับ เมื่อเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วก็พ่นสีกันสนิมนะครับ โดยเป็นตัว undercoat นะครับ หรือสีที่ไว้พ่นช่วงล่างเพื่อกันสนิมโดยเฉพาะครับ อันนี้ไม่ใช่สีสเปรย์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้สีกระป๋องปกติ จะเป็นสีกันสนิมโดยเฉพาะเลยครับ ก็พ่นลงไปบนชิ้นงานที่เราสร้างครับ พอพ่นเสร็จดูใหม่เชียเห็นไหมฮะ ใหม่สวยขึ้นมาเลย จากนั้นนะครับเราก็จะประกอบแขนตัว Z-Link นะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ จากตำแหน่งที่เราสร้างไว้แล้วทั้งซ้ายและขวาที่เราใส่ไว้แล้ว แล้วก็จุดกลางนะครับที่เราสร้าง โดยคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบูทยางนะครับ สีแดงแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาเซตนี้นะครับเป็นเซตที่เริ่มต้นไม่แพงได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดี ใครใส่ไปนะครับ เห็นความแตกต่างแน่นอนครับ จากนั้นนะครับก็ตัดหัวน็อตนะครับที่มันเกินออกมา เพื่อไม่ให้หัวน็อตไปบาดกับยางอะไหล่ได้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย ตัว Z-Link รุ่นบูทยางสีแดงแบบเชื่อม จับกับโช้ค YS ตัว DTG พัดครับ สีขาวแดง ดูเด่นดูมีอะไรขึ้นมาเลยครับ แดงขาวดำโดดๆ สวยๆครับ และแน่นอนครับ ยางอะไหล่สามารถใส่ได้ปกติครับ แต่เราจะมีการแท็บยางอะไหล่เลื่อนออกมาหลังนิดนึง เพื่อไม่ให้ตัวยางอะไหล่ครับอยู่ใกล้กับตัวแขน Z-Link จนมากเกินไป เสร็จแล้วก็เอาลงครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ที่คุยกันคือเขาบอกว่าเขามีการบรรทุกน้ำหนักอยู่พอสมควรบรรทุกคนงาน บางครั้งมีอาการโยนตัวเยอะครับรถเปล่าก็มีอาการท้ายออก แต่พอรถหนักมีการโยกโยนแทน วันนี้เซตนี้ผมมั่นใจว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ค่อนข้างดีเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเป็นไงครับทรงหล่อกำลังดีสายใช้งานครับ ตอนแรกหน้ามันจะทิ่มนะครับ ตอนนี้เราตั้งหน้าขึ้นมาให้ใหม่ก็คือให้มันสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง หน้ากับหลังใกล้เคียงกัน แล้วก็พอบรรทุกมาท้ายก็ไม่ห้อยครับ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือความนิ่งที่มากขึ้น สำหรับชุดนี้นะครับ ราคาเท่านี้เลยครับ ใครสนใจชุดนี้นะครับ ต้องที่ S.T.B Power เท่านั้นครับ